สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับทางช่องดูเพลินสบายสบายนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาประกาศรับซื้อตามหาเหรียญเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่ผมเคยประกาศรับซื้อไปบ่อยแล้วนะครับแต่ก็ ถ้ายังไม่ได้นะครับและก็อยากจะได้อยู่นะครับ ก็จะมาปรับราคารับซื้อขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพื่ออาจจะเป็นแรงจูงใจให้เพื่อนๆนั้น ได้ หามาขายให้กับกระผมนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมให้ราคา คู่ละ ห้าหมื่น บาทนะครับ รับซื้อเป็นคู่นะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และก็ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ รับซื้อคู่ละ ห้าหมื่น บาทนะครับอย่าลืมนะครับ แต่ก็อยากจะขอให้ชมคลิปวิดีโอไปอย่างช้าๆให้เข้าใจให้ละเอียดด้วยนะครับ เพราะว่าเหรียญหนึ่งบาท สองปีพศนี้ มีทั้งแบบที่ยังไม่มีราคาและแบบที่ผมตามหานะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ ก็คือทางด้านหลังของเหรียญหนึ่งบาทสองปีพศนี้นะครับ ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ แต่แบบที่ผมรับซื้อนั้นดูแค่ทางด้านหลังของเหรียญยังไม่พอนะครับ ด้านหลังของเหรียญดูให้เป็นแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาดูทางด้านหน้าของเหรียญนะครับถึงจะรู้ว่า แบบผมรับซื้อเป็นแบบไหนนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็มาดูความแพง แต่ละปีพศเลยนะครับ ปีพศแรกก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนั้นนะครับ ทางด้านหลังของเหรียญก็ดูให้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ แต่ว่าทางด้านหน้าของเหรียญนั้นให้เป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ แม่เหล็กนั้นต้องดูดติดด้วยนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ และก็ ปีพศต่อมาก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ ดูทางด้านหลังของเหรียญให้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ แต่ว่าทางด้านหน้าของเหรียญนั้นให้เป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ และก็ที่สำคัญนั้นแม่เหล็กต้องดูดไม่ติดด้วยนะครับผมถึงจะรับซื้อนะครับ หวังว่าหลายคนหลายท่านคงจะเข้าใจ รายละเอียดที่ผมให้ไปนะครับ หากใครมีนะครับ ทั้งสองปีพศนี้แบบที่ผมได้อธิบายไปนะครับ ต้องมีเป็นคู่นะครับในคลิปนี้นะครับ มีทั้งปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดแบบพระเศียรใหญ่และก็ แม่เหล็กดูดติดและก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองแบบพระเศียรเล็กและแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ หากใครมี ทั้งสองเหรียญนี้นะครับ ถ้าเหรียญนั้นไม่ผ่านการใช้งานผมให้คู่ละ ห้าหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าหากว่าเหรียญมีสภาพผ่านการใช้งาน ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับนะครับตามความคมชัดนะครับ แล้วก็ด่วนด้วยนะครับเพราะว่าบางทีผมอาจจะปิดรับซื้อนะครับ ถ้าว่ามีนะครับหรือว่าสงสัยใช่หรือไม่ใช่ก็ส่งรูปมาทางนี้นะครับให้ผมดูก่อนนะครับ ก็คือ ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับที่ผมได้ขึ้นไว้บนหน้าจอตอนนี้นะครับแอดให้ถูกนะครับถึงจะเจอนะครับ เพราะว่าถ้าพิมพ์ไม่ถูกนั้นจะค้นหาไม่เจอนะครับ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับ Y Y E E B B นะครับไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ